ฟังเสียงแจ้วๆ มาแล้วนานมี โปรดได้รับฟัง
จักไขขานนิทานก้อนไก๊ หื้อปี้น้องได้ตั้งใจ๋ฟังกั๋น มีหนูหมู่นักน่าอัศจรรย์ รวมเป๋นปันๆ อยู่ตวยกั๋นหั้น มีพญาหนูตั๋วยาวบ่สั้น แถมก๋ำลังมันก็นัก ตั๋วใหญ่เต้าหมูจึงดูคึกคัก ชอบมักละเล่นไปมา มีวันนึ่งนั้น ก๋ำมันแต๊นา หนูปากั๋นมาหากิ๋นเลี้ยงไส้ มาปะใส่หมาดูน่าแปลกใบ้ ยืนขาเดียวไปบ่ย้าย อ้าปากต่อลม สีหน้าบ่ฮ้าย แหงนคอผ่อขึ้นตังบน พวกหนูหมู่นั้นมันเลยชะงน หันแปลกพิกลเลยถามไต่ถ้อย ต้านเป๋นจาใด ปอไขสักหน้อย ข้าสังเกตกอยตี้สั้น ต้านยืนขาเดียวอ้าปากอย่างนั้น ต๋าแลผ่อหั้นตะวัน จิ้งจอกตั๋วนั้น ก็เลยบอกปัน ข้าถือศีลอันกิ๋นหยังบ่ได้ ข้ากิ๋นแต่ลมบำรุงต๊องไส้ ยืนขาเดียวไปบ่พัก หากยืนสี่ขาเมื่อใดแต่ตัก โลกจักเงี่ยงค่อนเอียงไป หมู่หนูฟังแล้วก็ประทับใจ๋ เลยปากั๋นไปปู๋จาขาบไหว้ ต้านตั๋วมีศีล ตึงวันใจ๊ใจ๊ เสร็จแล้วจากไปบ่ไหว้ มากระโดดกิ๋นหนูตั๋วสุดท้าย ตี้จักปอกไพ่อย่างเร็ว พญาหนูนั้นมันบ่เฉลียว บ่ฮู้แต๊เจียวลูกน้องถูกฆ่า หนูตั๋วนึ่งนาปัญญาแก่กล้า พิจารณาตี้สั้น เมื่อก่อนเดิมมาตี้เฮาอยู่นั้น ยัดเยียดกั๋นหั้นยามนอน เถิงเวลานี้เป๋นดีสังหรณ์ ตี้อยู่ตี้นอนห่างไปบ่น้อย บอกพญาหนูหื้อฮู้ถี่ถ้อย ได้สังเกตกอยเอาไว้ พฤติกรรมหมาน่าแปลกแต่ไซ้ ต๋ามตี้ข้าได้หันมา พญาหนูฮู้ก็บ่ละสา บอกต่อกั๋นนา ข้าจักตวยกล แล้วปากั๋นไปทำเหมือนแต่ต้น ใค่ฮู้เล่ห์กลสักครั้ง หลังจากไหว้สาบ่ถ้ารอรั้ง หื้อหยุดจอดจั้งในนา หื้อหนูน้อยนั้นปิ๊กกั๋นก่อนนา ส่วนหนูพญาจะตวยกลเจ้า <coughs> เมื่อหนูผ่านมา หมาก็วิ่งเข้ากระโดดขบเอาสวัด ส่วนหนูพญาเก่งสารพัด โดดกัดหมาได้ทันที หมาจิ้งจอกตั๋วนั้น เลยต๋ายเป๋นผีเกิดใหม่บ่ดี บวชป๋อมตุ๊เจ้า จุหลอกศรัทธามาใส่บาตรเข้า บิณฑบาตเอาเรียบร้อย วิบากปางหลัง บ่เสี้ยงสุดซ้อย ติดต๋ามจ่องห้อยตวยมา พญาหนูนั้น บุญวาสนา เป๋นพระพุทธปัจเจกเจ้า ได้อานิสงส์ตี้ลงไปเข้าเฝ้ามาตึงวันจัดแล้ว นึกว่ามีศีลติดตั๋วบ่แคล้ว พิสูจน์ผ่องแผ้วนิรันดร์ หนูน้อยหมู่นั้นมีบุญเหมือนกั๋น เปียบจ๋าเตียมตัน คนในโลกหล้า เป๋นปุถุชนอย่างเฮาเจ้าข้า อยู่มาตึงวันเดี๋ยวนี้ ก่อนว่าต๋านำมากล่าวจี้ ลวดจบเต้าอี้เน่อนาย ขอญิงจายสบายกั๋นทั่วหน้า บทนี้ขอลาก่อนแลนายเฮ้ย
นักจัดรายการ คนเมืองอู้เรื่องบ่าเก่า เก็บของเดิมๆ มาเล่า และอ่านข่าวให้รู้แจ้งใส ขอเพลงมีพร้อม หรือฝากแทนความห่วงใย งานนี้จะไม่ขัดใจ รีบเร็วไวเพื่อแฟนทุกคน